ฮัลโหลครับฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการลง mod เกม Valheim นะครับ ก็คือจริงๆเนี่ย mod มันก็ช่วยทำให้เราเล่นสบายขึ้นนะครับ แล้วทีนี้ผมเห็นว่ามันเป็นประโยชน์ แล้วก็มีหลายคนที่ยังลงไม่เป็นนะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยผมจะทิ้งลิงก์เจ้าตัว mod Valheim Plus เนี่ยไว้ในใต้ description นะครับ เพื่อนๆก็กดเข้าไปได้เลย หลังจากที่เพื่อนๆกดเข้าไปแล้วเนี่ยเพื่อนๆจะมาอยู่หน้า GitHub อย่างนี้นะครับ ก็ตัวนี้จะเป็นตัวเวอร์ชันใหม่ล่าสุดณตอนนี้นะครับ แต่ว่าถ้าในอนาคตเนี่ยเพื่อนๆที่มาดูคลิปนี้อาจจะมีเวอร์ชันที่ใหม่กว่านี้ก็วิธีการลงก็เหมือนกันเนาะเข้ามาตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกคำว่า Windows Client นะครับ Windows Client คือเราเล่นคนเดียวนะครับ ส่วน Windows Server เนี่ยก็คือสำหรับคนที่สร้างเซิร์ฟหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือถ้าสมมติว่าคนที่เปิดเซิร์ฟด้วยแล้วเล่นด้วยเนี่ยก็จะต้องโหลด 2 ตัว แต่สำหรับคนที่เล่นคนเดียวจะง่ายนะครับ ก็คือลงแค่ตัวเดียวพอเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนสำหรับคนที่ลงตัวเดียวนะครับ ก็คือกด Windows Client ไปนะครับพอกดโหลดไปเนี่ยปุ๊บมันก็จะขึ้นโหลดมานะครับ ซึ่งผมมีอยู่แล้วนะเนี่ยผมมี Windows Server อันนี้อยู่แล้วอันนี้เป็นตัวเซิร์ฟเวอร์ที่ผมเปิดนะครับเดี๋ยวผมโหลดมาให้ดูเลยดีกว่าแล้วกันนะครับ ก็คือกด Windows Client มานะครับจะเป็นอย่างนี้มันก็จะขึ้นให้โหลดนะครับ เราก็กดโหลดไปไว้ที่ Desktop ก่อนก็ได้นะก็น่าจะเสร็จแล้วแหละโอเคเสร็จแล้วนะครับ ทีนี้เราก็มาแตกไฟล์นะครับปึ๊บมันก็จะบอกว่ามีอยู่แล้ว เพราะว่าผมมีอยู่แล้วแหละแต่ไม่เป็นไรผมก็จะกดใช่ทั้งหมดไปนะครับพอกดใช่ทั้งหมดไปแล้วเนี่ย มันเอาโฟลเดอร์ผมไปไว้ไหนวะ <laughs> นี่โฟลเดอร์ผมอยู่นี่โอ้งงเราก็จะได้โฟลเดอร์นี้มานะครับ เห็นไหมโฟลเดอร์นี้มาเราก็แค่ก๊อปนะครับนี่ copy ไปปุ๊บอย่างนี้นะครับ พอ copy ไปเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เข้าSteam นะครับ แล้วก็เข้าไปที่ Valheim ของเราเนาะแล้วก็กดไปที่คุณสมบัติตรงนี้นะครับ แล้วก็ไฟล์ภายในเครื่องเปิดหา เราก็จะเจอโฟลเดอร์ที่มันลงเกมไว้นะครับ แล้วเราก็กดวางครับปุ๊บ กดวางแล้วมันก็จะทำการถามว่าจะทับไฟล์เดิมไหมซึ่งผมเคยลงไว้อยู่แล้วนะครับ ก็จริงๆเพื่อนๆก็จะกด replace ไปได้เลยนะ แต่ว่าของผมมาลงไปแล้ว ผมก็จะไม่ลงทับนะครับ โอเค อ่ะทีนี้ผมกดออกมา ทีนี้เราลองเข้าเกมกันครับ ลองเข้าเกมกัน วิธีตรวจสอบว่า mod เข้าหรือยังก็คือ พอเรา run เกมเนี่ย มันจะมีหน้าต่าง CMD อย่างนี้ขึ้นมานะครับ คือการตรวจเช็ค mod นะครับเหมือนกับว่าตรวจเช็คไปของในตัวเกมแล้วก็ของเราว่าแบบเอ้ย mod มันตรงกันไหมอะไรอย่างนี้นะครับ ก็เปิดไว้ครับ แนะนำให้เปิดไว้ ทีนี้เข้าเกมมาเนี่ย เราจะเห็นว่ามันจะเขียนว่าเวอร์ชันเกมข้างบนเห็นไหมเวอร์ชันเกม 0.145.6 อันนี้คือเวอร์ชันเกมนะครับ คือถูกต้อง แต่ว่าข้างล่างจะต้องมีคำว่า Valheim Plus ด้วยนะ 0.8.6 อันนี้คือ mod ติดแล้วนะครับ mod ติดแล้วเดี๋ยวผมเข้าไปในเกมให้ดูว่าตอนนี้ผมมี mod อะไรบ้างที่ผมลงไว้นะครับผมจะเข้าไปเลย โอเคเพื่อนๆ ตอนนี้ผมมาอยู่ในเซิร์ฟแล้วนะครับ เห็นไหมว่า stamina ผมจะหมดช้ามากๆเลยนะครับ เพราะว่าผมปรับ stamina ให้มันใช้ได้น้อยลงนะครับ ก็คือใช้ stamina น้อยลงก็คือ เราก็จะมี stamina เหลือใช้เยอะนะครับ แล้วก็จะมี slot play เห็นไหมจะมี slot play อย่างนี้ด้วยนะครับ ก็คือ slot play Slot play อะไรล่ะ mini slot นะครับสำหรับใส่ชุดแล้วก็เป็น slot item นะครับ แล้วก็จะมี stack item คูณ2เห็นไหมมันจะได้อย่างละ100นะครับประมาณนี้นะ แล้วก็จริงๆมันมีอีกหลายอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการสร้าง structure โดยไม่ต้องใช้โต๊ะช่างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ test ให้ดูว่า mod มันติดจริงๆนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเก็บหินดูนะเก็บหินมันจะขึ้น10เลยนะ เห็นไหมขึ้น10นะครับ อันนี้เป็น mod ทรัพยากรคูณ10นะครับ โอเคนะ ก็น่าจะเป็นประมาณเท่านี้นะครับสำหรับวิธีการ test mod นะครับผมแล้วก็สอนลง mod นะ โอเคครับเพื่อนๆทิ้งท้ายนิดหนึ่งนะครับ ว่าสำหรับคนที่ลง mod เสร็จแล้วเนี่ย ถ้าสมมุติว่าคุณจะไปเล่นกับเซิร์ฟเวอร์อื่นเนี่ย คุณต้องขอไฟล์ config จากเซิร์ฟเวอร์นั้นมาลงที่ตรงนี้นะครับ นี่เห็นไหมตรงนี้นะครับ แล้วก็ config นะครับ มันจะมีไฟล์ตรงนี้นะครับ ซึ่งคุณจะต้องไปขอจากเซิร์ฟเวอร์นั้นๆมานะครับ เพราะว่าถ้าคุณมีไฟล์เนี้ยที่ไม่ตรงกับเซิร์ฟเวอร์ที่เขาลง mod เนี่ยคุณก็จะเข้าเซิร์ฟไม่ได้นะครับ แต่ว่าถ้าคุณเล่นคนเดียวเนี่ยหมดปัญหาเลยครับ คุณแค่กด edit ตรงนี้นะครับ คุณก็จะสามารถตั้งค่าต่างๆ ได้จากไฟล์นี้เลยนะครับ แล้วก็เข้าไปเล่นได้ปกตินะครับ คุณไม่ต้องไปขอไฟล์จากเซิร์ฟเพราะว่าคุณเล่นคนเดียว แต่ในกรณีผมยกตัวอย่างในกรณีที่คุณ เล่นในเซิร์ฟของคนอื่นนะซึ่งคนอื่นเขาลง mod ไว้อะคุณก็ต้องขอไฟล์นี้มานะครับ โอเคนะครับ ก็สุดท้ายนี้ยังไงถ้าใครชอบก็ฝากกด sub กดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วกันนะครับถ้าใครอยากรู้เรื่อง mod Valheim วิธีลงวิธีปรับอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับ เดี๋ยวผมจะพยายามทำคลิปออกมาเรื่อยๆแล้วกันนะครับ โอเคครับ เราไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม